ธุรกิจมันไปต่อได้ เราคงจะต้องทำเป็นแบบคาเฟ่ การทำสวนอะจริงๆก็คือการทำธุรกิจนั่นแหละไม่ต่างกัน
อืม
วานิลาเนี่ยเป็นกล้วยไม้เพียงชนิดเดียวในโลกที่มนุษย์เนี่ยเอามาใช้ประโยชน์จากฝัก
อืม
ซึ่งกล้วยไม้เนี่ยติดฝักยาก ยิ่งมาเป็นวานิลาด้วยแล้วเนี่ยโอกาสติดฝักแบบ เข้าใกล้ศูนย์น่ะต้องมาเสียเวลา
ในการผสมเกสร
ผสมเกสรทีละดอก
อา
ทุกฝักต้องผสมเกสรหมดไม่งั้นไม่ติด
ค่ะ
แล้วก็ดอกวานิลาเนี่ยบานวันเดียว
ฮะ
แล้วก็ในหนึ่งวันเนี่ยมันบานทั้งแปลง มันอาจจะร่วงทั้งแปลงในวันนั้น เราเจอปัญหารากเน่าโคนเน่า
อืม
เราเจอปัญหาเถาแห้ง
อืม
เราเจอปัญหาออกฝักเยอะแล้วต้นเหี่ยวตาย หมดจากปัญหานี้ มันก็มีปัญหาข้างหน้ารอ
รายได้ของเราเนี่ยถือว่าเพิ่มจากเดิมเยอะมากไหมคะ
โอ้
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรมิติใหม่ NEXT GEN ปรับวิธีคิดเปลี่ยนวิธีทำค่ะ EP นี้นะคะจะมาพูดคุยกับเกษตรกรคนรุ่นใหม่นะคะที่เขากล้าคิดกล้าทำแล้วกล้าเสี่ยงด้วยเสี่ยงที่จะปลูกพืชชนิดนึงเนี่ยที่โอ้โหไม่เคยแทบจะไม่เคยเห็นใครปลูกได้ในประเทศไทยเลยนะคะแต่ว่าเธอทำสำเร็จค่ะมาพูดคุยกับเขากันเลยนะคะขอต้อนรับคุณภาพรโตอินหรือว่าพี่กวางนะคะ Young Smart Farmer ประธานวิสาหกิจชุมชนวานิลาวังน้ำเขียวค่ะสวัสดีค่ะคุณกวางหรือพี่กวางนะคะนี่ได้ทำวานิลาในประเทศไทยนะคะเอาจริงๆมีบอกได้เลยว่าวานิลาปกติถ้าเราพูดถึงวานิลาเนี่ยจะคิดถึงแบบมาจากต่างประเทศเท่านั้นเลยแต่ว่าพี่กวางสามารถปลูกได้สำเร็จค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ เริ่มต้นมาจากการที่เราเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่เป็นเกษตรกรกันอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีที่ดินที่เป็นที่ดินที่ทำสำหรับทำการเกษตรอยู่ในอำเภอวังน้ำเขียวโคราชนะคะ
อืม
แล้วก็ดั้งเดิมเนี่ยก็ตั้งแต่คุณพ่อก็มีการปลูกพืชหลากหลาย แล้วก็ล้มลุกคลุกคลานปลูกแล้วสำเร็จบ้าง ปลูกแล้วเจ๊งบ้าง ก็เลยไปเอาต้นหม่อน หรือว่าถ้าเรียกให้หรูหน่อยก็คือมันเบอรี่
อา
สมัยนั้นเนี่ยเริ่มปลูกเมื่อประมาณปี55
โอ้นานมาก
13 ปี
ค่ะ
ถ้าย้อนเวลาไปเมื่อ 13 ปีที่แล้วเชื่อว่ามีคนรู้จักต้นมันเบอรี่น้อยมาก
น้อยมากเป็นของใหม่เลย
ก็เอามาแปรรูปเป็นน้ำหม่อนง่ายๆขายขวดพลาสติกธรรมดาขวดละ10 บาทน่ะ ก็เริ่มมีลูกค้าอยากเห็นว่าต้นเป็นยังไง เราก็เลยทำป้ายเล็กๆติดหน้าปากซอยสวนปรากฏว่าลูกค้าเข้าไปที่สวนเยอะมากเลยค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทำสวนท่องเที่ยวเชิงเกษตรในก้าวแรก
ค่ะ ก็คือให้คนเข้ามาท่องเที่ยวในสวนหม่อนของเรานี่แหละแบบนี้ให้เห็นต้นหม่อนเป็นยังไงคนก็ได้ทานน้ำ
ด้วยความบังเอิญ ใช่ ใช่ ใช่ได้เก็บหม่อนในสวนด้วยใช่ค่ะ
สดๆตรงนั้นได้เก็บหม่อนด้วย โอ้โฮอันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นที่เรารู้สึกว่าได้เข้ามาเกษตรเต็มตัว
ใช่ เราเริ่มเห็นว่าธุรกิจมันไปต่อได้ กวางก็เลยเริ่มวางแผนว่าเราคงจะต้องทำเป็นแบบคาเฟ่แล้วล่ะ
จริงจังขึ้นมา
เป็นคาเฟ่จริงจังขึ้นมา เพื่อให้เวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยมีที่นั่ง สบายๆท่ามกลางสวนที่เป็นบรรยากาศที่มันดีอยู่แล้วก็ทำให้มันอิงกับของเดิมที่เรามี
บรรยากาศให้มันเป็นแนวสวนๆแบบนี้ไปเป็นคาเฟไปด้วยแล้วก็ชมสวนไปด้วยแบบนี้ให้มันกลมกลืนกันแบบนี้เราก็ได้รายได้หลักๆมาจากการทำสวนหม่อนเลยถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราเข้ามาสู่วานิลาได้ยังไงคะ
ในการทำวานิลาเนี่ยก็คือ กวางอะมองว่าการทำสวนอะจริงๆก็คือการทำธุรกิจนั่นแหละไม่ต่างกันเราก็มองว่าการทำธุรกิจทุกอย่างมันมีความเสี่ยง
อืม อืม
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เราเคยขายดีๆในวันนี้มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะขายดีตลอดไป
ตลอดไป
การขายหม่อนก็มีข้อจำกัดเยอะอย่างเช่นผลหม่อนสดเนี่ย
อืม ค่ะ
ได้แค่1วันเต็มที่ 1-2 วัน
เก็บปุ๊บทานเลยเท่านั้น
ใช่ มันติดปัญหาก็คือการขายส่งในปริมาณมากอะ ทำไม่ได้
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าถ้าเราจะปลูกอะไรอีกสักอย่างหนึ่งมาเพิ่มเติมเนี่ยมันต้องสามารถแก้ปัญหาความเสี่ยงตรงนี้ได้
นี่
อย่างที่สองก็คือหม่อนเวลาแปรรูปออกมาแล้วอร่อยก็จริงแต่ว่ามันก็ยังติดปัญหาเรื่องที่ว่าคนมันไม่ได้รู้สึกตื่นขึ้นมาแล้วอยากกินหม่อนอะเราก็เลยมองว่าเราต้องหาอะไรมาช่วยกันดึง
อา
ซึ่งอย่างแรกก็คือผลผลิตต้องสามารถเก็บได้นานหลายวัน2ผลผลิตต้องสามารถแปรรูปแล้วอร่อย
อืม อืมค่ะ
อย่างที่3มันต้องเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้
อาเพราะว่าเรามีอยู่แล้ว
ใช่เรามีฐานลูกค้าเข้ามามันต้องสามารถเชื่อมโยงได้ไม่ใช่ว่าของที่ทำออกมาแล้วเป็นของที่นักท่องเที่ยวไม่ได้รู้สึกอยากมาเห็นอยากมาลองชิมอะไรเงี้ย
อาจะได้มา เชื่อมกัน อืม
เราก็เริ่มมองหาในหลายๆตัว
ค่ะ
ไม่ได้ว่าอยู่ๆแบบจะ
ต้องมาเป็นวานิลา
ต้องมาเป็นวานิลาไม่ใช่มันมีหลาย choice ค่ะเริ่มแรกอะครั้งแรกที่รู้จักวานิลาเนี่ยน่าจะรู้จักแบบราวๆ10 ปีที่แล้วได้
อืม
ก็คือเราไปเที่ยวงานสีสันดอยตุงค่ะที่เชียงราย
โอ้ค่ะ
ใช่ที่โครงการหลวงทำเนี่ยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราเคยทานไอศครีมวานิลาที่มาจากวานิลาธรรมชาติเป็นวานิลาที่ดอยตุงปลูกเองนะ
ว้าว
เราก็อุ๊ยอยากทำ
ปิ๊งเลยใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าช่วงนั้นก็ยังทำหม่อนอยู่
อืม
ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากที่จะทำเดี๋ยวนั้น
อืม
แต่ว่าก็เก็บไว้ในใจ
อืม
แล้วก็มีโอกาสเราได้ขึ้นไปเที่ยวเชียงใหม่เราก็ search ใน Google นี่แหละแต่ว่ามันอัปเดตแบบนานเก่ามาก
ค่ะ
ว่ามีปลูกอยู่ที่โครงการหลวงตรงดอยอินทนนท์
ค่ะ อืม
เราก็ถามเลยลุยเข้าไปเลยแต่ว่าไม่เจอก็คือไม่ได้ที่นั่นไม่ได้ทำแล้วอะไรเงี้ยกลับบ้านมาก็มาบ่นให้กับลูกค้าที่เป็นพี่ที่รู้จักกันพี่เขาก็เลยแนะนำบอกว่าเนี่ยที่โคราชก็มีก็เลยได้มีโอกาสรู้ว่าจริงๆแล้วที่โคราชเนี่ยที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืช
อยากรู้อยากเห็นเออค่ะ อ้อ อืม
ที่อำเภอสีคิ้ว
ค่ะ
มีการปลูกต้นวานิลาด้วย
อ
ใช่
ื
ก็เลยมีโอกาสได้คุยกับที่ศูนย์
ค่ะ
ว่าขอให้สวนเราเนี่ย เป็นเหมือนกับสวนแปลงทดลอง
อืมลองปลูก
ปลูกวานิลาได้ไหมโดยที่ให้ทางศูนย์เนี่ยรบกวนช่วยมาเป็น
ที่ปรึกษา
พี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาในสิ่งที่เราไม่รู้ให้หน่อยทางอาจารย์ก็ตกลงเป็นที่ปรึกษาให้วานิลาเนี่ยเป็นพืชตระกูลกล้วยไม้ปกติที่เราปลูกกล้วยไม้กันเนี่ยเราใช้ประโยชน์จากดอกแต่ว่าวานิลาเนี่ยเป็นกล้วยไม้เพียงชนิดเดียวในโลกที่มนุษย์เนี่ยเอามาใช้ประโยชน์จากฝัก
อา อืม อืม
ซึ่งกล้วยไม้เนี่ยติดฝักยาก
อืม
โดยธรรมชาติด้วยโครงสร้างของเขาติดฝักยากยิ่งมาเป็นวานิลาด้วยแล้วเนี่ยโอกาสติดฝักแบบเข้าใกล้ศูนย์น่ะ
ก็คือส่วนใหญ่เขาจะออกดอกกันนั่นแหละ
ใช่แล้วดอกก็จะร่วง
แล้วก็จะจบไป แล้วฝักอยู่ตรงไหนแบบนี้ถูกไหมก็จะไม่มีอ๋อ
ใช่ก็ไม่มีใช่ก็จะเหลือแต่ก้านเหลือแต่ก้านดอก
โอ
ฝัก้ก็ร่วงไป
ตอนนั้นเราทำยังไงคะ
ต้องผสมเกสรค่ะ
อืม
เราคุยกับอาจารย์ที่เมื่อกี้บอกว่าอาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้เนี่ย
อา
ท่านก็บอกว่าดอกมันบานเมื่อไหร่เนี่ยให้บอกผม
อืม
แล้วผมจะสอนวิธีการผสมเกสรให้ใช่ค่ะ
อ๋อหลังจากนั้นเราก็เรียนรู้ทำแบบนี้ทุกๆดอกแบบนี้ก็เลยได้ฝักออกมา
ใช่ ใช่ทุกดอก ใช่ค่ะจริงๆการปลูกแบบปลูกให้มันเป็นต้นน่ะไม่ได้ยากค่ะแต่ว่าวานิลาต้องมาเสียเวลาผสมเกสรทีละดอก
ในการผสมเกสร กว่าจะได้ฝักมานี่แหละกว่าจะได้มาอืม
ใช่ที่เห็นเป็นหนึ่งฝักเนี่ยก็คือผ่านการผสมเกสรหนึ่งครั้ง
อา
ทุกฝักต้องผสมเกสรหมดไม่งั้นไม่ติด
ค่ะ
แล้วก็ดอกวานิลาเนี่ยบานวันเดียว
ฮะถ้าเราช้าไปแค่วันเดียว
ร่วงเลยใช่ค่ะ
จบเลยโอ้ก็เสียไปเลยฝักหนึ่งแบบนี้ถูกไหมคะโอ้โฮ
ใช่ใช่แล้วก็ในหนึ่งวันเนี่ยมันบานทั้งแปลงนึกออกไหมคะมันอาจจะร่วงทั้งแปลงในวันนั้น
แล้วเราคือผสมทำมือก็คือเป็นงาน handmade เลยที่ทำทุกทำด้วยโอ้โฮ
อ่า ใช่ ใช่ค่ะแข่งกับเวลาเพราะฉะนั้นของที่สวนเราก็ปลูกไม่ได้เยอะมากนะคะปลูกประมาณเกือบเกือบไร่ก็คนผสมเกสรแบบมืออาชีพนะแบบผสมเร็วมากก็ ประมาณ6 ถึง 7 คน
อื
ค่ะ
มปุ๊บๆๆๆๆๆอย่างงี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ 6 ถึง 7 คนแต่ทำทั้งวันเลยนะ
อา
บางวันน้องๆมาตั้งแต่7 โมง
อืมก็คือแบบ
ใช่วันที่แบบดอกเยอะๆอ่ะ
แสงแดดมาแล้ว
ใช่แดดออกปุ๊บทำเลย
มาเลย อืมนี่คือเรื่องของผสมเกสรนะยังยากขนาดนี้ยัง
ใช่แค่ขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกนะยังไม่หมดนะคะ
ใช่ ใช่หลังจากที่เราผสมเกสรเสร็จแล้วเขาก็ติดเป็นฝักใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ขั้นตอนนี้ไม่เหนื่อยแต่ว่าต้องอดใจรอ
อืม อืม
เพราะว่ากว่าฝักจะสุกให้เราเก็บเกี่ยวได้เนี่ยใช้เวลาประมาณ8 ถึง 10 เดือนของที่สวนเนี่ยเราจะค่อยๆตัดเฉพาะฝักที่มันแก่จัด
อืม
ไปเรื่อยๆจะใช้เวลาตัดแบบ เป็นเดือนอะ
อืม
ค่อยๆเลือกค่อยๆเลือกแล้วก็เอามาเข้ากระบวนการบ่มจะใช้เวลาราวๆครึ่งปีค่ะ
โอ้โฮกว่าจะเอามาขายได้ถ้าเป็นผล่ไม้อื่นนี่คือหมุนไปหลายรอบแล้ว
ใช ใช่
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
โตไปหลายรอบแล้วได้ผลแล้ว
นี่แหละ นี่แหละเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆคนบอกว่าวานิลามันทำยากแล้วก็ราคาวานิลาในตลาดโลกมันถึง มันถึงราคาค่อนข้างสูง
สูง หลายคนอาจจะฟังว่าคุณกวางเขารู้ขั้นตอนได้ยังไงอะทำไมมันต้องอย่างนี้กี่วันกี่สัปดาห์ นี่คือเกิดจากการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ ก็คือไปศึกษาข้อมูลอินเทอร์เน็ตก่อนใช่ไหมคะอินเทอร์เน็ตไม่ได้ไปถึง
ใช่ใช่ค่ะ
textbook ไปซื้อมาไปถึง
ใช่
paper ต่างประเทศ ไปเอางานวิจัยของมหาวิทยาลัยมาอ่านเองมาแปลเองด้วยแบบนี้กว่าจะได้แบบนี้ลองผิดลองถูกอีก
ใช่ค่ะ
ถึงบอกว่ามันยากแล้วกล้าได้ยังไงในการที่เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะปลูกได้ แต่คุณกวางก็คือแบบว่าลองไปให้สุดต้องพูดแบบนี้ไหม เพราะว่าเรามีการลองผิดลองถูกเยอะมาก แล้วแต่ละอย่างต้องใช้เวลานานมากค่ะนี้พอใช้เวลานานเสร็จปุ๊บแล้วมัน fail ขึ้นมาอย่างเงี้ยเราเคยท้อไหมคะ
ถามว่าท้อไหมไม่ถึงกับท้อเครียดไหมมีเครียดอย่างช่วงปลูกแรกๆเนี่ยที่เรายังดูแลเขาไม่เป็นเราไม่รู้อะไรเลยเราเจอปัญหารากเน่าโคนเน่า
อืม อืม อืม
เราเจอปัญหาเถาแห้ง
อืม
เราเจอปัญหาออกฝักเยอะแล้วต้นเหี่ยวตายหมดจากปัญหานี้มันก็มีปัญหาข้างหน้ารอมันท้อไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าถามว่าเครียดไหมเครียด
อืม
แต่ว่ากวางใช้วิธีนี้ก็คือ ยอมรับก่อนว่ามันเป็น
อืม
ให้รู้ก่อนว่ามันเป็นอะไรแล้วแก้ไม่ได้ในครั้งแรกไม่เป็นไร
อืม อืม
รู้ว่าแก้วิธีนี้ไม่ได้ผลเปลี่ยนวิธี
เปลี่ยน อืม
พอเราเจอวิธีการที่มันดีขึ้นเจอวิธีการที่มันหายจด
อืม
ปุ๋ยที่เราใส่อะไรแต่ละตัวที่เราให้อุณหภูมิเท่าไหร่ออกดอกวันไหนผลผลิตแก่วันไหนอะไรเงี้ยพวกนี้กวางจะบันทึกหมด
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆพอเราเจอว่ามันดีขึ้นด้วยวิธีการไหนอะเราจะรู้ว่าถ้ามันเป็นอีกเนี่ยให้เราทำวิธีการนี้
อืม
แล้ว
อา
สิ่งที่ดีก็คือเราจะไม่ผิดซ้ำแบบเดิมใช่
แล้วทุกวันนี้ก็คือมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเกี่ยวกับวานิลลาบ้างคะ
ค่ะหลังจากที่วันนั้นก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์แรกก็คือไอศครีม
อืม
ขายที่หน้าร้านแล้วก็เหมือนกับเป็นตัวที่ทำให้สวนเราอ่ะมันมีชื่อเสียงขึ้นมาเพราะว่าไอศครีมมันเป็นของที่มันเข้าถึงง่าย
ค่ะ อืม
หลังจากปีแรกขายได้แต่ไอติมเนาะปีถัดมา
ค่ะ อืม
ขายสารสกัดวานิลา
ตัวนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะตัวสารสกัดวานิลาเนี่ยจะเป็นตัวที่คนทำเบเกอรี่คุ้นเคยมากที่สุด
ถูกต้องนะ
เพราะว่าจะเป็นตัวเป็นน้ำมันใช้ง่ายเนาะมันก็เอาตวงแล้วก็หยดลงไปในขนม
ใช่ๆๆ 1 ช้อนชา2ช้อนชาแบบนี้อา
ใช่ถ้าเกิดเป็นฝักแบบนี้ก็จะใช้ยากต้องมาขูดต้องมาอะไร
ขูดแล้วเอาเม็ดๆของเขาอะเอามาผสมได้กลิ่นได้
ใช่
texture คนที่เขารู้เขาจะอุ๊ยใช้วานิลลาแท้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าคนไม่รู้ก็บอกเนี่ยเศษอะไรสกปรกหรือเปล่า
<laughs> ใช่ๆ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ตอนนี้เราขายฝักหรือยังคะ
ขายแล้วค่ะ
อา
ใช่
เพียงพอแล้ว
ใช่ของปีถัดมาเนี่ยแผนที่เราวางไว้ก็คือจะทำเป็นตัวไซรัปวานิลา
นี่ขวดใหญ่ๆแบบนี้เลย
ใช่ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวต้นแบบ
อา
ค่ะเป็นสูตรต้นแบบของเราที่ทำ
พูดถึงทำสวนหม่อนแล้วก็เราก็มีรายได้อยู่ประมาณหนึ่งตอนนี้มาทำสวนวานิลลาเต็มตัวแบบเนี้ยค่ะรายได้ของเราเนี่ยถือว่าเพิ่มจากเดิมเยอะมากไหมคะ
โอ้โหกวางว่าน่าจะเพิ่มเป็น2เท่าตัว
โอ้โ
ใช่ คือมันไม่ใช่ว่ารายได้เพิ่มขึ้นจากการที่เป็นรายได้จากวานิลลาอย่างเดียวนะ มันเกิดจากการที่ลูกค้าเข้าสวนเยอะขึ้น
อืม
แล้วเขาก็ซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆในสวนน่ะเยอะขึ้น
เพราะเราเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรอยู่แล้ว
อย่างเงี้ย ใช่
คนก็จะมาชมสวนหม่อนชมนู่นนี่นั่นแล้วเราก็จะมาเจอ product ใหม่ๆแบบนี้เขาก็ซื้อกลับไปแล้วก็อ้าวซื้อในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เพิ่งเห็นหน้าร้านก็เอาเข้าไปด้วยแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ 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 แล้วก็สินค้าอื่นด้วยค่ะ สินค้า OTOP ของชุมชน
อืม
ผลไม้ชาวบ้าน อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีช่วงฤดูกาลไหนก็เอามาวาง
อ๋อเครือข่ายเราก็ขอมาวางตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันอ๋อเรียกว่าครบเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับเรื่องของการทำการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีอยู่แล้วดั้งเดิมเป็นสวนหม่อนแล้วก็มาจับวานิลาที่โอ้โหหนทางดูแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ๆ
ดูเหนื่อยกว่าจะประสบความสำเร็จใช้เวลา3ปีถึงจะรู้สึกว่าเฮ้ยวานิลาของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับได้อย่างแน่นอนแบบนี้จนวันนี้สามารถแปรรูปแล้วก็ขายได้เพียบเลยนะคะวันนี้เนี่ยอยากจะให้ฝากถึงเกษตรกรคนรุ่นใหม่หน่อยค่ะว่าอยากจะเริ่มทำการเกษตรแต่ว่าก็มองว่าเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายแบบนี้ให้ข้อคิดเขายังไงได้บ้างคะ
อย่างแรกก็คือ อย่าใจร้อน เลือกปลูกในตัวที่เรามั่นใจว่า มันมีตลาดที่แท้จริง
อืม
ถ้าปลูกตามคนอื่นโดยที่เราไม่ศึกษาเนี่ย มันก็จะมีความเสี่ยงก็ไม่ใช่ว่าทุกคนทำแล้วมันจะ work เนาะ
ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นว่าเวลากวางทำเนี่ยเราคิดมาแล้วอะ
อืม
ว่าเราทำแล้วหนทางสุดท้าย ผลิตภัณฑ์สุดท้ายเราต้องการเป็นอะไรและขายใคร
เราต้องมองให้ชัดต้องมีภาพให้ชัด
หนูมีโจทย์ ใช่หนูมีโจทย์ไว้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปลูกอะไรแล้วเรายังมองหา คนซื้อไม่เจอ
ไม่ได้อืม
หรือถ้าเราบอกว่าคนซื้อคือคนรับซื้ออันนั้นไม่ใช่เพราะคนรับซื้อไม่ใช่คนกิน
อืม อืม
มันต้องไปถึงว่าคนกินอะ end user คนสุดท้ายอะคือใครและตลาดแค่ไหนคู่แข่งเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ต้องมองให้แบบหมดครบทั้งกระบวนการ
อืม
แล้วก็ทำเกษตรในวิสัยทัศน์ของการเป็นนักธุรกิจ
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากจะกลับมาทำการเกษตรนะคะไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าต้องมีการวางแผนก่อนนั่นเองนะคะดูเป็นตัวอย่างแบบคุณกวางก็ได้นะคะว่าสู้ไม่ย่อท้อถึงแม้ว่าจะเป็นวานิลาที่แทบจะไม่มีเลยในประเทศไทยนะแต่ว่าเธอก็ทำได้สำเร็จจากการศึกษาค้นคว้าข้อมูลแล้วก็แชร์ข้อมูลต่อให้กับเพื่อนๆในเครือข่ายแบบนี้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณกวางมากเลยความรู้เพียบเลยนะคะมีแรงฮึดเลยเป็นตัวอย่างของนักสู้ที่แท้จริงเลยนะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้หวังว่าจะได้แรงบันดาลใจกับใครหลายๆคนนะคะ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วไปกันก่อนสวัสดีค่ะ